นายพิพัฒน์ ตั้งวิบูลย์พาณิชย์น้องชายของนางสาวธิติมาตั้งวิบูลย์พาณิชย์หรือไฮโซเชอรี่ เปิดใจหลังตำรวจจับกุมตัวนายอัศยาหรือโก้ชัยภาฆาตกรฆ่าพี่สาวได้แล้ว ยืนยันติดใจหลายประเด็นโดยเฉพาะชนวนเหตุ เชื่อว่ามาจากเรื่องทรัพย์สิน ไม่ใช่ทะเลาะวิวาทและบันดาลโทสะ และไม่เชื่อว่าหลังก่อเหตุแล้วสำนึกผิดคิดจะฆ่าตัวตายตาม
แล้วก็โมโหสะสมเนี่ย ถามว่าชุดที่เราเห็นในภาพวงจรปิดที่เข้าไปคือ พุทธอะ อยู่อยู่ข้างนอกใช่ไหมพอเข้าไปปุ๊บเปลี่ยนเสื้อออก ชุดชั้นในถอดออกไปแล้วใส่ชุดนอน ถ้าทะเลาะกันจริงจะเปลี่ยนชุดนอนอย่างนั้นเหรอครับอาบน้ำใส่ชุดนอนเหรอใช่ไหมถ้าทะเลาะกันอยู่ในชุดนั้นเหรอ
ขณะที่นายอำนวยวิชัยโชติพ่อของไฮโซเชอรี่บอกว่าสบายใจขึ้นมากหลังตำรวจจับกุมนายโก้ได้และที่ให้การทั้งหมดก็โกหกทั้งนั้นชนวนเหตุมาจากเรื่องทรัพย์สินแน่นอนเพราะยังมีเรื่องเงินหลายล้านบาทที่หายไปเชื่อว่าการฆ่าลูกสาวตนครั้งนี้น่าจะวางแผนมาล่วงหน้า
ถ้าถ้าเอ่อสำนึกผิดจริงใช่ไหม
อือฮึ
ก็จะต้องเอ่อ เอ่อต้องต้องเรียกเรียกคนมา เอ่อช่วยหรือว่าเรียกรถพยาบาลมา
อืม อืมอืม
เอาไปส่งโรงพยาบาล
อืม
ใช่ไหมฮะ
แต่นี่ก็คือทำแล้วก็หนีเลย
อันนี้ปรากฏว่า หนีเรามามาพูดว่าเนี่ยเออจะสำนึกผิดจะโดดตึกจะ มันมันเป็นข้อแก้ตัวคือ คิดว่าจะเอ่อหาทางให้โทษให้ ให้ให้อะไรอะ
ได้รับโทษเบา
โทษเบาอ่า
ก็ฝากติดตามนะคะ และกด subscribe นะคะ ช่อง Dailynews Live นะคะ ขีด ที เอช ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ